เมาฉ่ำยำบันเทิง
ถือเป็นโมเมนต์ดีต่อใจเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนัทออกมาโพสต์ถึงอดีตสามีโชครถแห่เป็นครั้งแรกหลังหย่า แต่เอ๊ะทำไมมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถให้นัทและลูกอยู่บ่อยๆ งานนี้นัทไม่รอช้าออกมาตอบชัดว่าใช่แฟนใหม่จริงไหม หลังจากก่อนหน้านี้เกิดเรื่องราวใหญ่โตระหว่างอดีตคู่สามีภรรยาอย่างโชครถแห่กับนัท เมื่อนัทจับได้ว่าโชคแอบนอกใจ และมีการโต้เถียงกันเดือด หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทำเอาโชคและนัทไม่ขอทนกับชีวิตคู่แบบนี้อีกต่อไป เดินหน้าไปจดทะเบียนหย่าทันที จบสิ้นชีวิตคู่ฉันสามีภรรยา เหลือแค่ความสัมพันธ์พ่อแม่ที่ดีให้กับลูกชายน้องชนนเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่เห็นโชคกับนัทอยู่ด้วยกันอีกเลย แต่แล้วเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 กลับมีโมเมนต์ดีต่อใจ ขณะที่โชคพาลูกชายไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับอยู่นั้น นัทได้โผล่เข้ามาร่วมเฟรมครั้งแรกหลังหย่า เพื่อมารับลูกชายกลับบ้าน ก่อนจะพูดทักทายแฟนคลับของโชคก่อนกลับทำเอาแฟนคลับของโชคที่ได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวถึงกับเชียร์หนักมาก ให้โชคตามง้อนัท ด้านโชคพอเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวก็หลุดยิ้มออกมา พร้อมประกาศจะตามง้อนัทอีกด้วย แต่นัทก็ยังใจแข็งตอบกลับว่าเราทั้งคู่คุยกันอยู่ แต่คุยกันเรื่องลูกเท่านั้น เพราะครอบครัวเราทั้งสองฝ่ายมันมองหน้ากันไม่ติดแล้วจริงๆ หมดโอกาส return รักแต่แฟนคลับก็ลุ้นอยากให้นัทใจอ่อน จนเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2567 กลับมีโมเมนต์ดีต่อใจอีกครั้ง เมื่อนัทออกมาโพสต์ถึงอดีตสามีโชคเป็นครั้งแรก บอกว่าส่วนหนึ่งที่กระแสเขาลบ ภาพลักษณ์เขาแย่ ก็เป็นเพราะเราไปประจานเขา ถามว่าถ้าย้อนกลับไปก็คงทำเหมือนเดิม เพราะกูไม่ได้ผิด แต่วันนี้เขาทำหน้าที่พ่อได้ดีมากๆ ที่เรามาถึงจุดนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขา แค่อยากให้เขามีงานเยอะๆแบบเมื่อก่อนอะไรช่วยได้ก็อยากช่วย ส่วนตัวเป็นห่วงแต่ไม่ได้ห่วงแล้ว แถมนัทยังอัดคลิปลง TikTok อีกด้วย ถึงสาเหตุที่โพสต์ถึงโชคใน Facebook แต่เอ๊ะกลับมีหลายคนแอบสะดุดตา เมื่อมีคนตาดีสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถให้นัทและลูกชายน้องชนนอยู่บ่อยๆ พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าคนนี้คือแฟนใหม่ของนัทอีกหรือเปล่า งานนี้นัทไม่รอช้าค่ะ ออกมาตอบให้ฟังแบบชัดๆ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ นัทอ่านคอมเมนต์ทุกอันเลย แต่ว่านัทอาจจะตอบกลับไม่หมด ขอแจ้งตรงนี้ที่เดียวเลย นัทอยากบอกว่าส่วนหนึ่งที่กระแสภาพลักษณ์เขาลบ ก็เป็นเพราะเรา เพราะในวันที่เราไปประจานเขา แต่ถ้าย้อนกลับไป ถามว่าก็ทำอยู่ดีค่ะ เพราะกูไม่ได้ผิด นัทก็มองแค่นั้นเอง แต่ณวันนี้เขาทำหน้าที่พ่อได้ดีมากๆ ที่สำคัญปฏิเสธไม่ได้เลยว่าส่วนหนึ่งที่เรามีวันนี้ได้ ก็เป็นเพราะเขา เพราะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้ นัทก็อยากช่วย จากใจเลยนะคะ ส่วนตัวตอนนี้คือเป็นห่วง แต่ว่าไม่ได้ห่วงแล้ว แต่เรื่องพูดถึงทำหน้าที่พ่อเขาทำหน้าที่พ่อได้ดีมากจริงๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบถามว่านัทมากับใคร นี่คืออีปาย
มาผัวใหม่ค่ะ
ที่ ผัวใหม่ ถ้าจะเอามันเป็นผัวอยู่ถ้าไม่ติดว่ามีผัวแล้ว ต้องบอกว่าไปไหนไปกับอีปายตลอด แล้วก็เนี่ยกับลูกแบบเนี้ย ทุกคนก็จะแบบแม่ใครขับรถให้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าหลับ
ขอตอบรวบรัดในคลิปเดียวเลยละกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรง support ให้นัทมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ส่วนตัวแค่อยากเห็นเขามีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ แล้วก็จะได้มีเงินดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัว แค่นั้นเลยค่ะที่คิด ชัดเจน
เรียกว่านัทออกมาตอบชัดแล้วนะคะ ว่าผู้ชายที่ขับรถให้นัทและลูกอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่แฟนใหม่ แต่เป็นเพื่อนของนัทนั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่โพสต์ Facebook ถึงโชคนั้น เนื่องจากอยากเห็นอดีตสามีมีหน้าที่การงานที่ดี อะไรช่วยได้ก็จะช่วย ซึ่งตอนนี้นัทเป็นห่วงโชค แต่ไม่ได้ห่วงแล้วค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ